สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยทีเด็ดเฮียเหมา วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คู่บอร์นมัธพบกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีหนึ่งตรงของบ้านเราครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์สถิติการพบกันของทั้งสองทีม สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นบอร์นมัธชนะ สี่ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ชนะ สาม และเสมอกันไป สาม เกมครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธสถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ สี่ เสมอ ห้า และแพ้ไป หนึ่ง เกม ผลงานก็ยังดูทรงๆอยู่ มาฟังของทีมเยือน น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ กันบ้าง สถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ แปด แพ้ สอง ผลงานก็ยังคงดีอยู่ จากสถิติของทั้งคู่ เฮียขอเอียงไปที่ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ผลงานภาพรวมและศักยภาพทีม น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ได้เปรียบอยู่บ้างในตอนนี้ แต่ก็คงจะเป็นงานที่หนักหน่อยเมื่อเจอกับทีมอันดับสองของตาราง บอร์นมัธเกมนี้มีลุ้นแน่นอน เมื่อทีมอันดับสองและอันดับสามพบกัน โอกาสที่จะมาเยือนคว้าชัยเก็บสามแต้มนั้นก็เป็นไปได้ แต่ก็คงเป็นงานที่หนักหน่อยก็แค่นั้น สรุปแล้วเฮียเหมาคนนี้ขอพาทุกคนเลือกเชียร์ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์